เรียนประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเทพา และสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลเทพาที่เคารพ กับผมนายณัฐพงษ์ยะนายเดิม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทพา ขอกราบขอบคุณพี่น้องชาวตำบลเทพา ที่ได้มอบความไว้วางใจให้กับผมและทีมเทพาพลังใหม่ ได้รับโอกาสเข้ามาทำงานในตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทพา และขอแสดงความยินดีกับท่านประธานสภา องค์การบริหารส่วนตำบลเทพา และท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเทพาทุกท่าน ที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาปฏิบัติหน้าที่อันสำคัญและมีเกียรติ ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติของสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเทพาแห่งนี้ กระผมขอยืนยันถึงความตั้งใจ ที่จะทำหน้าที่ในฐานะผู้อาสาเข้ามาเพื่อรับใช้พี่น้องประชาชน ด้วยความตั้งใจ ที่จะมาช่วยการพัฒนาตำบลเทพาของเรา ให้มีความเจริญก้าวหน้า เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนด้วยความพร้อม และจะขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุดด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อย่างเที่ยงธรรมมุ่งมั่น การทำงานที่เน้นคนประชาชน ชาวตำบลเทพาเป็นศูนย์กลางในการร่วมคิดร่วมทำร่วมพัฒนา เป็นไปด้วยความโปร่งใสถูกต้องและมีประสิทธิภาพ โดยยึดถือเอาผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ เป็นสำคัญ ภายใต้แนววิสัยทัศน์ ถึงเวลาเทพาต้องเปลี่ยน เปลี่ยนให้ดีกว่าเดิม กับผมจึงขออนุญาตต่อท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเทพา สรุปผลการปฏิบัติงานในปีงบประมาณ 2566 ตามนโยบายที่ได้แถลงไว้เมื่อวันที่ 4 มกราคม 2565 ต่อสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเทพาจำนวน 8 นโยบาย 52 โครงการดังต่อไปนี้
นโยบายการพัฒนาสาธารณสุขและส่งเสริมคุณภาพชีวิต 1. โครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี งบประมาณ 36,381 บาท 2. เงินอุดหนุนสำหรับการดำเนินงานตามแนวทางโครงการพระราชดำริ งบประมาณ 160,000 บาท 3. เงินสมทบกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่น หรือพื้นที่งบประมาณ 250,000 บาท นโยบายรักษาความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน 1. โครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัย งบประมาณ 39,000 บาท 2. โครงการฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งบประมาณ 11,832 บาท 3. โครงการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ งบประมาณ 14,222 บาท นโยบายด้านการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 1. โครงการรวมพลังชุมชนร่วมลดขยะมูลฝอย งบประมาณ 39,300 บาท 2. โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อปสท งบประมาณ 9,827 บาท 3. โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์แหล่งน้ำเกาะหลำ หมู่ 8 งบประมาณ 127,000 บาท 4. โครงการกำจัดวัชพืชและดินโคลนวงเล็บคูคลองแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์ หมู่ที่ 1 ถึง 8 งบประมาณ 344,900 บาท นโยบายด้านการพัฒนาชุมชน 1. โครงการฝึกอบรมอาชีพ งบประมาณ 14,672 บาท 2. โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ งบประมาณ 14,682 บาท 3. โครงการสงเคราะห์ผู้สูงวัยใส่ใจผู้ด้อยโอกาสและคนไร้ที่พึ่ง งบประมาณ 11,450 บาท 4. เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ งบประมาณ 10,266,600 บาท 5. เบี้ยยังชีพความพิการ งบประมาณ 2,986,200 บาท 6. เบี้ยยังชีพผู้ป่วยเด็ก งบประมาณ 28,500 บาท นโยบายด้านการศึกษาศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น 1. โครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมหมู่ที่ 4 งบประมาณ 198,000 บาท 2. โครงการก้าวแรกแห่งความสำเร็จ งบประมาณ 25,272 บาท 90 สตางค์ 3. โครงการแข่งขันกีฬาศูนย์สัมพันธ์ งบประมาณ 19,993 บาท 4. โครงการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ งบประมาณ 149,853 บาท 5. โครงการฝึกซ้อมแผนป้องกันภัยในศูนย์ งบประมาณ 9,490 บาท 6. โครงการแม่ดีเด่นของหนูเทิดพระเกียรติ งบประมาณ 720 บาท 7. โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายการบริหารสถานศึกษา งบประมาณ 1,663,304 บาท 8. ค่าอาหารกลางวันโรงเรียนสพฐ งบประมาณ 3,197,104 บาท 9. โครงการแข่งขันกีฬาอบต.สัมพันธ์ งบประมาณ 160,942 บาท 10. โครงการประเพณีเปลี่ยนผ้าพระสามองค์ งบประมาณ 41,100 บาท 11. โครงการเมาลิดสัมพันธ์ งบประมาณ 80,000 บาท 12. โครงการวันอาซูรอ งบประมาณ 49,996 บาท 25 สตางค์ 13. โครงการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ งบประมาณ 15,000 บาท 14. โครงการส่งเสริมพิธีละศีลอดเดือนรอมฎอน งบประมาณ 99,785 บาท นโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐาน 1. อุดหนุนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอเทพา งบประมาณ 275,031 บาท 41 สตางค์ 2. โครงการก่อสร้างรางระบายน้ำกสลสายกลางบ้านหมู่ที่ 2 งบประมาณ 476,000 บาท 3. โครงการก่อสร้างถนนกสลสายสุรินทร์1ซอยโคบุ้งพิมพาหมู่ที่ 7 งบประมาณ 146,000 บาท 4. โครงการก่อสร้างถนนสายยี่รังหมู่ 2 งบประมาณ 318,000 บาท 5. โครงการก่อสร้างถนนสายทุ่งเคียนสะพานรถไฟหมู่ 3 งบประมาณ 780,000 บาท 6. โครงการก่อสร้างถนนสายนาป่าจิกบุกเบิกใหม่หมู่ที่ 4 งบประมาณ 491,000 บาท 7. โครงการก่อสร้างรั้วศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านป่าองงบประมาณ 316,000 บาท 8. โครงการก่อสร้างรางระบายน้ำกสลภายในหมู่บ้านหมู่ที่ 6 งบประมาณ 475,000 บาท 9. โครงการบุกเบิกถนนสายปอเนาะทุ่งนาหมู่ที่ 5 งบประมาณ 887,000 บาท 10. โครงการบุกเบิกถนนสายท่าพลุหมู่ 3 ซอย 1 งบประมาณ 480,000 บาท 11. โครงการบุกเบิกถนนสายนาเซหมู่ที่ 8 งบประมาณ 898,600 บาท 12. โครงการปรับปรุงซ่อมแซมถนนสายหน้าโรงเรียนบ้านป่ากอหมู่ที่ 5 งบประมาณ 620,000 บาท 13. โครงการปรับปรุงถนนซอยป่าอง1หมู่ที่ 6 งบประมาณ 183,000 บาท 14. โครงการปรับปรุงถนนสายเนินผาโยงหมู่ที่ 7 งบประมาณ 239,500 บาท 15. โครงการปรับปรุงถนนสายภายในหมู่บ้าน พื้นที่ตำบลเทพาหมู่ที่ 1 งบประมาณ 464,000 บาท นโยบายการพัฒนาทางเศรษฐกิจ 1. โครงการจัดทำแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน งบประมาณ 495,000 บาท 2. โครงการประชาสัมพันธ์และปรับปรุงการจัดเก็บรายได้ งบประมาณ 3,564 บาท นโยบายการพัฒนาด้านการเมืองการบริหาร 1. โครงการจัดกิจกรรมวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ งบประมาณ 7,603 บาท 50 สตางค์ 2. โครงการจัดกิจกรรมวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรงบประมาณ 932 บาท 3. โครงการจัดกิจกรรมวันฉัตรมงคล งบประมาณ 4,937 บาท 4. โครงการจัดกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว งบประมาณ 3,605 บาท 5. โครงการจัดกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี งบประมาณ 3,952 บาท 6. โครงการจัดกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันแม่แห่งชาติ งบประมาณ 3,902 บาท 7. โครงการจัดกิจกรรมวันปิยมหาราช งบประมาณ 432 บาท 8. โครงการจัดทำประชาคมเพื่อจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น งบประมาณ 4,077 บาท 9. โครงการฝึกอบรมสัมมนาเพื่อเพิ่มศักยภาพผู้บริหาร สมาชิกอบต พนักงานส่วนตำบล และพนักงานจ้าง งบประมาณ 228,962 บาท 10. โครงการขอรับการสนับสนุนงบประมาณ ศูนย์ปฏิบัติการร่วมในการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อใช้เป็นสถานที่กลางสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในเขตพื้นที่อำเภอเทพา งบประมาณ 20,000 บาท